สวัสดีครับอันนี้จะเป็น พระปางลีลานะครับ ซึ่ง องค์นี้จะค่อนข้างพิเศษก็คือจะเป็นเนื้อชินนะครับ แล้วก็มีสองหน้าครับ ปกติผมจะเห็นปางลีลาก็มีประมาณพิมพ์ปางหน้าเดียวครับ ซึ่งองค์นี้ผมยังไม่สามารถได้หา ประวัติได้ว่าเป็นกุที่ไหนนะครับ ซึ่งเรามาดูในรวมของ ลักษณะพิมพ์ก่อนนะครับ รูปทรงของปางลีลาก็คือจะเป็นทรงพระยืนนะครับ ยืนแล้วก็ มีการ เขาเรียกอะไรตวัดเท้าครับไปทาง ขวาของพระครับ ผิวอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ ไล่มาก็จะเป็น มือนะครับ มือซ้าย พนมมือนะครับ แล้วก็มือขวา สะบัดผิวครับ แล้วก็เกศก็จะเอียงไปทางตรงข้ามนะครับ ประมาณนี้นะครับ ความชัดไม่ชัดก็แล้วแต่ กลุ่อีกทีหนึ่งครับองค์นี้จะเป็นเนื้อชินนะครับ จะสังเกตเห็นสนิมเขียวๆนะครับ เนี่ยครับ ด้านฐานจะปิดสนิทครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น พิมพ์เดียวกันครับ แต่องค์นี้จะต่างกันตรง ความนูนของเนื้อครับ อาจจะอยู่ที่แม่พิมพ์ครับ ลักษณะพิมพ์ทรงก็ประมาณ เหมือนปางลีลาครับผม แต่เรื่องใบหน้านี่คือต้องดูอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่า องค์นี้เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ ก็เผื่อใครเจอที่ไหนก็ลองเก็บๆดูครับ เพราะว่า พิมพ์นี้ก็น่าจะหายากเหมือนกันนะครับ ซึ่งอาจจะ ต่อไปก็อาจจะหายากครับ ก็ต้องลองศึกษาดูครับผม โอเคครับ